ครับลองมาดูมายากลไพ่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ผมจะมีสองสำรับคือสีแดงกับสีน้ำเงิน เอาอย่างนี้ก่อนนะครับลองมาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้คือไพ่สีแดง นะครับ หนึ่งสำรับ ผมให้ดูหน้าไพ่นะครับ เป็นไพ่ปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ เอาเป็นว่าอันดับแรกเนี่ย ผมจะสุ่มเลือกไพ่ ในสำรับเนี่ยนะครับ มาก่อนหนึ่งใบนะครับ สมมุติเป็นใบนี้แล้วกันนะครับ ผมจะคว่ำไว้ตรงนี้นะครับ กล้องจะเห็นอยู่ตลอดไม่มีการตัดภาพนะครับ ว่า ไพ่ใบนี้จะถูกวางไว้ตรงนี้ตลอดเวลานะครับ จากนั้นผมจะเก็บไพ่ที่เหลือทั้งหมด ผมจะไม่ใช้ การแสดงผมจะใช้ไพ่หลังสีน้ำเงินสำรับนี้นะครับ อันนี้เป็นไพ่หลังสีน้ำเงิน อ่า ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ อ่ะผมให้ดูก่อนนะครับ ว่า ไพ่สีน้ำเงินหนึ่งสำรับนะครับ นี้เป็น ตัวเลข ของไพ่สีน้ำเงินนะครับ ผมจะคว่ำ เอางี้ก่อนแล้วกัน ผมจะตัดไพ่สีน้ำเงิน อ่ะตัดให้ผู้ชมดูก่อนว่า สลับที่กันนะครับอ่า ได้ แล้วผมจะ คลี่ไพ่แบบแฟร์มากๆนะครับ ให้ผู้ชมเลือกไพ่มาหนึ่งใบ ใบไหนก็ได้ครับ ไม่มีการบังคับ คุณ ชี้นิ้วลงมาเลยครับ ใบบนหลังไพ่ใบที่ต้องการเลือกเลยครับ ใบไหนก็ได้ครับ ใบนี้นะครับ โอเค ผมจะเอาไพ่ใบที่ผู้ชมเลือกออกวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้ว ที่เหลือนะ ผมจะให้ดูก่อนนะครับ ไพ่ รู้ไหมครับว่าไพ่ อะไรหายไป ไม่ทราบใช่ไหมครับ ผมจะเปิดไพ่ที่ผู้ชมเลือกก่อนนะครับ ให้เห็นกันเลยนะครับว่า มันคือสิบข้าวหลามตัด และนี่คือไพ่ที่ผมสุ่มมาตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ลองดูว่าเป็นเบอร์อะไร สิบข้าวหลามตัดครับ นี่คือไพ่ที่ผู้ชมเลือกกับไพ่ที่ผมเลือกนะครับ ใจตรงกันเลือกเบอร์เดียวกันนะครับ คนชุดนี้นะครับ เลือกไพ่ใจตรงกันนะครับ เป็น ไพ่ที่ทุกคนสามารถเล่นได้นะครับ สนใจชุดนี้นะครับ All Star Magic Shop เท่านั้นนะครับ ติดต่อได้ครับ